รักเธอแทบเป็นแทบตายแต่เธอกลับหายใจเป็นเขาให้ยืนคนที่รัก
มาให้ข้าช่วยถือนะ
ให้เขา
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ฉันถือเองได้
ให้ข้าถือดีกว่านะนะ
ฉันถือเองดีกว่านี่ไงก็ถืออยู่ไหวอยู่เนี่ย
มันหนัก
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ฉันจะเอาไปต้มน้ำใบเตย
ข้าก็ต้มได้นะให้ข้าช่วยเถอะ
ไม่เป็นไรพี่ฉันทำเอง
ข้าทำเองข้าอยากต้มน้ำใบเตย
พี่ไปโม้แป้งนู่นปะ
โหนางเดือนข้าโม่มาทั้งชีวิตขอข้าต้มน้ำใบเตยบ้างนะนะมา
ไม่เอาข้าจะทำ
ให้ข้าทำเถอะ
ดูนางเดือนกับไอ้มั่นสิมันเล่นกันเป็นเด็กๆเลยอะ นี่พี่เชิญ แล้วเอ็งมาตีข้าทำไม เอ้าก็พี่พูดถึงชื่อมันทำไม ก็มันบอกอยู่ให้เก็บเป็นความลับความลับเดี๋ยวใครก็มาได้ยินเขาหรอกพี่ เออข้าลืมไป
มีความสุขกันจริงนะ คุณหานมาหาดาวหรือเจ้าคะ มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าเจ้าคะ อาบน้ำหรือยังเจ้าคะ คงอาบแล้ว กลิ่นน้ำปรุงที่คุณหานใช้ หอม อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย ดาวเอ็งเป็นอะไร
อย่ามายุ่งกับข้า
เป็นอะไรของมันอะ
เจ้าชื่อตะวันแน่หรือ เจ้ามาจากไหน มาได้อย่างไร ทำไมเจ้าถึงมาอยู่กับแม่หญิงบุตรได้หึ
เออ กับ กับผม กับผม
อ้าวนายตะวัน ป่านนี้คุณหนูบุษบาบันคงจะถามหาเองแล้วมั้ง
เออ
รีบไปไปเดี๋ยวคุณก็จะรอนานไปสิ
ขอรับขอรับ กับผมก็ลืมไปขอตัวก่อนนะขอรับ
ไงหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะเอง
เอากินข้าวซะหน่อยเองจะได้มีแรงขึ้น อีดาว
ก็มันเหม็นนี่ นี่นะแกล้งฉันหรือไงถึงได้เอากับข้าวมันเหม็นมาให้ฉันกินเนี่ย
องแกล้งอะไรกันฮะพี่เชิญเขาตั้งใจทำกับข้าวเนี่ยกินกันทั้งเรือนครัวทั้งหอมแล้วก็อร่อยจะตาย
ไม่รู้อะก็ฉันเหม็นนี่
เอ๊ะอีดาว ข้าว่า เอ็งนี่มันยังไงยังไงอยู่นะ ฮะ เอ็งเวียนหัวตอนเช้า ของหอมเอ็งกลับบอกว่าเหม็น รากแตกรากแตนผู้หญิงมันจะมีอะไรวะนอกจาก
ก็ข้าเป็นเมียคุณหาร ถึงคุณหารผัวรักของข้าจะแต่งงานไปนอนกับหญิงอื่นก็เหอะ แต่ข้าก็
แหม เอ็งกล้าเรียกคุณหารว่าผัวรักงั้นเหรอ แต่เท่าที่ข้าแอบดู เอ็งก็ยังไม่เคยได้ค้างคืนกับคุณหารจริงๆสักครา มีแต่เอ็งเข้าหาคุณหาร แล้วก็ถูกไล่ตะเพิดออกมาแล้วเอ็งจะท้องได้ยังไง นอกจากว่า ถ้าหายคลื่นไส้แล้วไปพบคุณบุงงาด้วยล่ะ
เอ็งคิดว่าเอ็งท้องงั้นหรือนางดาว
ใช่เจ้าค่ะ
งั้นเอ็งก็มีทางให้เดินอยู่แค่สองทาง ทางแรกเอาไอ้มารหัวขนคนนี้ออกไป ส่วนทางที่สอง เอ็งจะเก็บมันไว้ เอ็งก็ต้องเก็บมันไว้แบบที่มันมีประโยชน์
โอ้โห คุณบุงหงาพูดง่ายเหมือนตัดมะม่วงทิ้งเลยนะเจ้าคะลูกไหนดีเก็บลูกไหนเสียตัดทิ้งไปคนทั้งคนนะเจ้าคะจะทำได้ลงคอหรือเจ้าคะ ขอโทษเจ้าค่ะ
เอ็งว่าไงนางดาว
หากจะเรียกร้องหาพ่อ ก็ยากซะแล้ว เมื่อครู่นะเจียมปากเปราะไปแล้วว่าบ่าวไม่เคยนอนกับคุณหาร หากว่ามีคนสืบรู้ว่าเป็นไอ้เมฆนะเจ้าคะ
ไม่เห็นจะยาก ถ้าเอ็งอยากให้ไอ้หานเป็นพ่อของลูกเอ็ง เอ็งก็ทำให้มันได้สิ คราวนี้ อีแก้วมันอกแตกตายแน่ เพิ่งจะแต่งสะใภ้เล็กไปก็มีเรื่องข่าวๆซะละ <laughs> โอ๊ยสะใจกูจริงๆ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่ละเจ้าคะหัวเราะเสียงดังเชียว
<laughs> นี่มันยังน้อยไปซะอีก ถ้าแม่ทำให้อีแก้วมันอกแตกตายเพราะลูกชายทั้งสองคนของมันได้นะ แม่จะหัวเราะให้ดังกว่านี้อีก <laughs> โอ๊ย
เขาเพิ่งมีความสุขที่ลูกชายได้แต่งงานไป ส่วนลูกชายอีกคนนึงเนี่ยก็ขยันทำมาหากินอย่างกับอะไรดี เขาจะเอาที่ไหนมาอกแตกตายแล้วเจ้าคะคุณแม่
สู่รู้นะ
คุณบุหงาเจ้าคะ บ่าวว่าพักนี้คุณกล้าดูแปลกๆนะเจ้าคะ
แปลกยังไง
คือบ่าวแอบเห็นคุณกล้าย่องออกจากบ้านตอนค่ำแล้วก็ชอบไปขลุกอยู่ที่ร้านเจ้าสัวจนดึกดื่นค่อนคืน แบบนี้บ่าวว่าน่าสงสัยนะเจ้าคะ
น่าสงสัยตรงไหน
บ่าวว่าคุณกล้าอาจจะแอบยักยอกสินค้าหรืออาจจะโกงเบี้ยท่านเจ้าสัวก็ได้นะเจ้าคะ
อืมรวยขนาดนี้ทำไมต้องยักยอกตัวเองด้วย
คนที่มีอยู่แล้วอยากมีมากขึ้นไปอีกก็มีให้เห็นถมเถนะเจ้าคะคุณแม่ ไม่แน่นะเจ้าคะ เดี๋ยวเรื่องพี่กล้าเนี่ยสายฝนจัดการเองเจ้าค่ะคุณแม่ <laughs> สายฝนจะได้เจอพี่หยกด้วย
นายน้อยขอรับ มายืนทำอะไรตรงนี้ขอรับ สีหน้านายน้อย ไม่เหมือนกับเจ้าบ่าวที่เพิ่งแต่งงานมาหมาดๆเลยนะขอรับ
เรายังรักแม่เดือนอยู่ พี่มั่นรู้ไหม ทุกครั้งที่เรามองหน้านายตะวัน เรากลับเห็นเป็นใบหน้าของแม่เดือนทุกครั้ง พ่อตะวันช่างมีใบหน้าละไม้คล้ายแม่เดือนเหลือเกิน เรารักแม่เดือนเหลือเกินพี่มั่น แต่เราคงตามหาเธอไม่ได้อีกแล้ว ต่อให้ไปถามนายตะวันซึ่งดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง นายตะวันก็ปกปิดเป็นความลับ หนำซ้ำยังพูดเป็นนายอีกว่าแม่เดือนไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว
ก็ ถ้าเจ้าตะวันมันพูดเช่นนั้น มันก็คงหมายความเยี่ยงนั้นแหละขอรับ
พี่มั่น เราจะทำยังไง ถึงจะลืมแม่เดือนไปได้
นายน้อยขอรับ เวลานี้นายน้อยแต่งงานกับคุณบุตรแล้วนะขอรับ หากแม่หญิงตัดสินใจที่จะร่วมหอลงโลงกับชายใด นั่นหมายความว่า แม่หญิงคนนั้นรัก และเทิดทูนชายคนนั้นอย่างหมดหัวใจ ถ้าคุณบุตรเธอรู้ ว่าใจของชายที่เธอรัก ไม่ได้อยู่ที่เธอ แต่กลับไปอยู่กับแม่หญิงอีกคนหนึ่ง คนที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับคืน ใครกันเล่าขอรับนายน้อย ที่จะต้องทนทุกข์ มิใช่คุณบุตรหรอกหรือขอรับ
ถูกของพี่มั่น เราคงเห็นแก่ตัวมากเกินไป จนลืมนึกถึงจิตใจคนอื่น ซึ่งก็คือคู่ชีวิตของเราเอง เราจะพยายามลืมแม่เดือนให้ได้ คุณบุตรจะต้องไม่เจ็บช้ำเพราะความเห็นแก่ตัวของเรา ขอบใจพี่มั่นมากนะ ที่ช่วยเตือนสติเรา ต่อจากนี้ไปเราจะเปิดใจรับรักคุณบุตร เราจะรักคุณบุตรด้วยหัวใจของเราให้ได้ ถึงวันนั้นแล้ว เราคงลบไม่เดือนออกไปจากใจของเราได้
เจ็บและเหงาตอนเธอมีเขาข้างกัน เมื่อที่ตรงนั้นควรมีแค่ฉันข้างเธอ ต้องมาเรียกร้องความเป็นเจ้าของในตัวเธอ ทั้งที่เคยได้เป็นเจ้าของหัวใจ
จากนี้ไป พี่คงไม่ได้เจอน้องกล้าอีกนาน
เสียง เสียงเหมือนวัวติดสัตว์เลยเจ้าค่ะ
เจ้ากล้า